ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงครับจะมาแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยนะครับ
ตีตาย
ใช่ไหมครับนิก
ครับใช่แล้วครับ
วันนี้พิเศษนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ใครที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นนะครับ
อืม
แล้วชอบทานโอมากาเสะ
อืม
บอกเลยวันนี้ผมจะแนะนำร้านนี้ครับ
ครับ
ชื่อว่าร้าน Maruumi River View Omakase นะครับ ร้านเขาตั้งอยู่ที่โครงการท่าวังหลังชั้นสามนะครับ ร้านเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับ มีทั้งเมนู à la carte มีโอมากาเสะสี่รอบด้วยกัน กรุณาจองล่วงหน้า สองชั่วโมงครับผม
ร้าน Maruumi River View Omakase นะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นโอมากาเสะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับกับการผสมผสานการปรุงอาหารญี่ปุ่นพร้อมความแซ่บแบบไทยนั่นเองเรานั่งกินอยู่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ take view แม่น้ำเจ้าพระยาได้กินโอมากาเสะหรูๆแล้วก็ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไปอีกด้วย
และวันนี้ครับเมนูที่เราจะมาแนะนำนั่นก็คือโอมากาเสะที่มีถึง สิบแปด คอร์สนะครับ
ครับ
ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆนะครับ
ครับ
แต่โอมากาเสะของร้านเขาเริ่มต้นเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆก็มี
แล้ววันนี้ฮะก็ต้องนี่ด้วยครับยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
เชฟเสว
เชฟเสวกครับสวัสดีคร
ก สวัสดีครับเชั ฟ
บผู้ที่จะเป็นคนรังสรรค์อาหารให้เราได้ทานนั่นเองนะครับ
วันนี้มีเมนูอะไรที่จะมาให้พ่อลูกเล่งของกินบ้างครับพี่
เป็นเมนูแรกเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นสลัดครับผม
อ๋อ
นี
เป็นสลัด
โอเค
่
อากามิอะโวคาโด pomelo สลัดแนะนำให้ลูกค้าทานคำแรกนะครับ เป็นคำอะโวคาโดก่อน
นี่ครับอะโวคาโด
คำที่สองก็จะเป็นคำที่มีกับส้มโอส้มโอที่ส้มโอเป็นเป็นส้มโอทองดีนะครับ
ครับผม
มาจากนครปฐม แล้วก็คำที่สามก็จะเป็นไข่ปลานะครับคำที่สี่เป็นมะเขือเทศล้างปากนะครับตัวนี้เราจะหมักกับอูแมชู
อ่า
โอเมชูอ่าโอเค
ประมาณห้านาที ครับผม เพื่อรสชาติของอูแมด้วย
อ่
โอเค
ครับ
ขอบคุณคร
ครับเชิญครั
า
ับ
บ
อืม อืม
อ้าวชิมกันคำที่สอง อืม ต่อด้วยอิกุระ อืม ปิดท้ายนี่เลย อันนี้เป็นมะเขือเทศ
ใช่
อ่า
อุ้ย
กินเข้าไปโอ้โห แจ๋วว่ะต่อไปเมนูที่สองเลยครับเชฟครับ
จัดเลยครับ
ครับผม
นี่ทำสดสด
ขออนุญาตเสร็จมือนะครับผมอันนี้จะเป็นอูนินะครับ
อ้าว
ไป
อูนิเราจะใช้สายพันธุ์บาฟืมครับ
บา
อ่
มาจากโอกาวะได้ครับผม
ฟูน
า
ว้าว
บาฟุน
ครับ
ปลาฟูนเนี่ยความอร่อยเราสัมผัสกันมาบ่อยแล้วแหละ
อืม
แต่ combination ของเขาดิที่มันลงตัวตัวข้าวเขาตัวสาหร่ายเขา
ผ่านไปสองเมนู
เออ
และนี่เมนูนี้คือเมนูอะไรครับเชฟเสวก
เมนูเป็นโฮลาไงนะครับเป็นหอยสังมะระครับผมเมนูเป็นโฮลาไงริโซโต้นะครับ
ครับ
ครับเราจะนำหอยสังมะระตัวนี้มาตุ๋นประมาณห้าชั่วโมง
อ่
โอ้
ครับแล้วก็จะได้น้ำสต๊อกมาจากตัวหอยตัวนี้
า
ครับ
ครับผมแล้วก็ส่วนไข่ของเขาเราก็จะมาทำเป็นซอส
อืม
ครับผม
โอ
อ่
ครับ เดี๋ยวพิเศ
้
า
ษนะครับเดี๋ยวเชฟจะพ่นทองให้นะ
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ยา
ครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
นี
อ่าพ่นทองให้เสร็จเลย
่ อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องบอกเชฟเสวกว่าจานนี้ฟิวชั่นมากเลยนะ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องชมก็คือซอสของเขาซอสของเขาเข้มข้นมากเมื่อมาเจอกับอูนิเนี่ยโอ้โหมันลงตัวมากไปที่ไหนทานโอมากาเสะก็มี
ใช่
แต่มาทานโอมากาเสะที่นี่วิวสวยมากเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห
ใช่ นั่งตรงนี้ได้คุยกับเชฟแต่ถ้าคุณอยากชมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ๆเขาก็มีเคาน์เตอร์ให้นั่งชมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบเต็มๆ
สวยมากเลยนะครับกับร้านนี้ครับ Maruumi River View Omakase นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูว่าเมนูอะไรอร่อยที่มาแล้วต้องสั่งไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย กลับมาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหง
ตีตาย ครับ
วันนี้แนะนำอีกหนึ่งร้านตีตายนะเป็นร้านโอมากาเสะนะครับ
ครับ
à la carte ก็มี
ถูกต้อง
ร้านก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ถูกต้อง
Maruumi River View Omakase นะครับ
ใช่แล้วครับ
ตั้งอยู่ที่โครงการท่าวังหลังชั้นสามครับ
ใช่ครับ
เปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ใช่ครับ
โอมากาเสะมีสี่รอบนะนิก
ต้องจองล่วงหน้านะครับสองชั่วโมงนะอย่างน้อยนะอย่าลืมนะจ๊ะ
วันนี้คอร์สที่เรามานั่งทานมาแนะนำกันก็คือคอร์สที่มีถึงสิบแปดคอร์สด้วยกันนะครับ
อืม
ชื่อว่าคอร์สอะไรครับคุณนิกครับ
นี่ครับ Legendary Cruise สิบแปด Course นั่นเองหรือว่าสิบแปดคำ
ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้นี่คือเป็นคอร์สที่วันนี้เนี่ยเราพามาแนะนำคอร์สโอมากาเสะนะครับเริ่มต้นที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทบวกบวกเท่านั้นเองและคุณจะได้รับไปทั้งหมดเก้าคำเลยครับ เอาครับมาเชฟต่อกันครับผม
ครับพอต่อไปก็จะเป็นชูชีแล้วนะครับพิทราบว่าคุณลูกค้าสามารถทานวาซาบิได้ไหมครับ
ได้
ได้ครับ
ได้นะครับ
ครับ
ผมนี่ขูดกันสดๆเลยนะ
ใช่
นี่ครับขูดสดๆนะครับที่เราจะได้ทานคือเมนูอะไรครับเชฟ
เป็นชูโทโร่ครับเป็นปลาทูน่าส่วนที่สองของปลานะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเชฟจะ top
อ๋อยังไม่ได้เลยครับ
เป็น ยังครับผม
มีอะไร top อีก
ท่านผู้ชมครับ
เป็น black truffle ครับผมเป็นทรัฟเฟิลสีดำนะครับเชิญครับ
ว้า ว
Black Truffle นะครับ
ครับผม
ใส่ไม่ยั้งเลยเชฟเนี่ย โอ้
ครับผมเชิญครับ
เด็ด
ท่านผู้ชมต้องมาลองด้วยตัวคุณเอง
ใช่
จะเล่ายังไงนะครับท่านผู้ชมครับ มันก็ไม่เท่ากับคุณเดินทางมาทานที่นี่ บอกเลยว่าเซตนี้อร่อยมาก คุณต้องมาชิม ไม่งั้นเฮียซ้ง
ตีตายแต่นอกจากเมนูโอมากาเสะแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาก็ยังมีเมนู à la carte ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำรวมซาชิมิ โอนิกิริข้าวหน้าหมูทอด California roll ก็มีนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ ที่ร้านเนี่ยเขากำลังคิดค้นเมนูพิเศษมาให้คุณลูกค้าที่มาใช้บริการอยู่ รีบเดินทางมาที่นี่เลยครับ ใครไม่กินโอมากาเสะก็มากิน à la carte นะจ๊ะ และวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับ ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า สามสิบ ปี กับโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายครับ Oxygen Therapy นะครับสำหรับผู้โชคดี สิบ ท่านแรก ทดลองใช้ฟรีไปเลยนะครับ จองคอร์สหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ ไลน์ แอดครับ at around the world ครับ หรือสแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ใช้ได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ
และก็ต้องขอขอบคุณครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีทั้งแบบ original และขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาล สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House Underscore Official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด at Herbal House ครับ และช่องทางใหม่ของเราครับ TikTok Herbal House
อร่อยขนาดนี้ครับ
พ่อลูกเล่งหงมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตา
ตีตา ย
ย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ